EP 1271 ศาลพิพากษาว่า การที่จำเลยที่ 3 ซึ่งเคยเป็นนายอำเภอท้องที่นั้น ร่วมกับจำเลยที่ 1 ที่ 2 ทำเอกสารบันทึกถ้อยคำให้ป.ปา ลงลายมือชื่อ แสดงว่าป.ปายกที่ดินของตนให้เป็นที่สาธารณะ เมื่อวันที่ 5 กรกฎาคม 2514 แม้เป็นการทำบันทึกภายหลัง เมื่อที่ดินแปลงนั้นตกเป็นกรรมสิทธิ์ของโจทก์ ผู้รับโอนแล้วก็ตาม การกระทำนั้น ก็เพื่อยืนยันความจริงที่ป.ปาได้อุทิศที่ดินให้เป็นที่สาธารณะแก่ทางราชการ ไว้ให้ปรากฏเป็นหลักฐานอีกชั้นหนึ่ง หาเป็นความเท็จไม่ ทั้งไม่ทำให้เกิดความเสียหายแก่โจทก์เพราะที่ดินส่วนนั้นได้ตกเป็นที่สาธารณะไปแล้วก่อนโจทก์จะจดทะเบียนรับโอนกรรมสิทธิ์ที่ดินนั้นมา จำเลยทั้งสามไม่มีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 157 162 คำพิพากษาศาลฎีกาที่ 4900/2528 นายประสานโจทก์ นายทองใบกับพวกจำเลย โจทก์ฟ้องว่าที่พิพาทเดิมเป็นของนายประสิทธิ์และนางละเอียด อนุสารวงศ์ ซึ่งโอนแก่นางสะอิ่งเลิศบุญ แล้วโจทก์รับโอนมาอีกทอดหนึ่ง เมื่อวันที่ 11 ตุลาคม 2517 เมื่อก่อนหรือใน วันที่ 4 สิงหาคม 2521 จำเลยที่ 3 ซึ่งเดิมเป็นนายอำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานีโดยการก่อหรือสนับสนุนของจำเลยที่ 1 และที่ 2 ปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ ด้วยการรับรองว่านายประสิทธิ์และนางละเอียด อนุสารวงศ์ ได้ลงลายมือชื่อในเอกสารบันทึกถ้อยคำว่าบุคคลทั้งสาม ยอมยกกรรมสิทธิ์ในที่พิพาทให้เป็นสาธารณะ เมื่อวันที่ 5 กรกฎาคม 2514 อันเป็นเท็จ ต่อมาจำเลยที่ 1 ได้นำเสนอบันทึกถ้อยคำเอกสารดังกล่าวต่อศาลจังหวัดปทุมธานี ในคดีอาญาหมายเลขแดงที่ 145/2521 ระหว่าง นายประสาน รัตนายน โจทก์ นายทองใบ วุฒิสมบูรณ์กับพวกจำเลย ในที่สุดศาลจังหวัดปทุมธานี รับฟังบันทึกถ้อยคำเอกสารดังกล่าว และพิพากษายกฟ้อง ทำให้โจทก์ได้รับความเสียหาย ขอให้ลงโทษตามประมวลกฎหมายยามาตรา 83 84 157 162 อนุ 1 อนุ 4 ศาลชั้นต้นไต่สวนมูลฟ้องแล้วพิพากษายกฟ้องโจทก์อุทธรณ์ ศาลอุทธรณ์พิพากษายืนโจทก์ฎีกา ศาลชั้นต้นเห็นว่าเป็นฎีกาต้องห้ามตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา มาตรา 220 ไม่รับฎีกา โจทก์อุทธรณ์คำสั่ง ศาลฎีกามีคำสั่งให้รับฎีกา ศาลฎีกาวินิจฉัยว่า ข้อเท็จจริงได้ความว่าตามสำเนาคดี หมายเลขแดงที่ 145/2521 ที่โจทก์ฟ้องจำเลยที่ 1 ในคดีนี้กับพวกเป็นจำเลย ศาลฎีกาฟังข้อเท็จจริงเป็นยุติว่า ที่ดินพิพาทส่วนที่อยู่ในโฉนด ที่ 1 ที่ 4 95 นายประสิทธิ์อนุสารวงศ์เจ้าของเดิมได้ยกให้เป็นที่สาธารณะไปแล้ว ก่อนจะตกเป็นกรรมสิทธิ์ของโจทก์ ศาลฎีกาเห็นว่าการอุทิศที่ดินให้เป็นสาธารณะนั้น เพียงแต่เจ้าของกรรมสิทธิ์ ผู้ยกให้แสดงเจตนาให้ปรากฏโดยตรงหรือโดยปริยายว่า ได้อุทิศให้เป็นที่สาธารณะที่ดินดังกล่าวก็ตกเป็นที่สาธารณะแล้ว ดังนั้น แม้นข้อเท็จจริงจะฟังได้ตามฟ้องของโจทก์ว่า จำเลยที่ 3 ได้ร่วมกันกับจำเลยที่ 1 ที่ 2 ทำเอกสารบันทึกถ้อยคำให้นายประสิทธิ์ ลงลายมือชื่อแสดงว่า นายประสิทธิ์ยกที่ดินของตนให้เป็นที่สาธารณะ เมื่อวันที่ 5 กรกฎาคม 2521 โดยเป็นการทำบันทึกภายหลัง เมื่อที่ดินแปลงนั้นตกเป็นกรรมสิทธิ์ของโจทก์แล้วก็ตาม การกระทำนั้นก็เพื่อยืนยันความจริงที่นายประสิทธิ์ได้อุทิศ ที่ดินให้เป็นที่สาธารณะแก่ทางราชการ ไว้ให้ปรากฏหลักฐานเป็นหนังสืออีกชั้นหนึ่ง จึงหาเป็นความเท็จไม่ อีกทั้งไม่ทำให้เกิดความเสียหายแก่โจทก์เพราะที่ดินส่วนนั้นได้ตกเป็นที่สาธารณะไปแล้วก่อนโจทก์จดทะเบียนรับโอนกรรมสิทธิ์ที่ดินมา จำเลยทั้งสาม จึงไม่มีความผิดตามประมวลกฎหมายยามาตรา 162 ดังโจทก์ฟ้อง ที่ศาลล่างทั้งสองพิพากษายกฟ้องโจทก์ศาลฎีกาเห็นพ้องด้วยฎีกาโจทก์ฟังไม่ขึ้น พิพากษายืน กฎหมายที่เกี่ยวข้อง ประมวล กฎหมายอาญามาตรา 157 ผู้ใดเป็นเจ้าพนักงาน ปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดย มิชอบ เพื่อให้เกิดความเสียหายแก่ ผู้หนึ่งผู้ใด หรือปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริต ต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่ 1 ปีถึง 10 ปีหรือปรับตั้งแต่ 20,000 บาทถึง 200,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ ประมวลกฎหมายอาญามาตรา 162 ผู้ใดเป็นเจ้าพนักงาน มีหน้าที่ทำเอกสาร รับเอกสารหรือกรอกข้อความลงในเอกสารกระทำการดังต่อไปนี้ในการปฏิบัติการตามหน้าที่ มาตรา 162 อนุ 1 รับรองเป็นหลักฐานว่า ตนได้กระทำการอย่างใดขึ้น หรือว่าการอย่างใดได้กระทำต่อหน้าตนอันเป็นความเท็จมาตรา 162 อนุ 2 รับรองเป็นหลักฐานว่า ได้มีการแจ้งซึ่งข้อความอันมิได้มีการแจ้งมาตรา 162 อนุ 3 ละเว้นไม่จดข้อความซึ่งตนมีหน้าที่ต้องรับจดหรือจดเปลี่ยนแปลงข้อความเช่นว่านั้นหรือมาตรา 162 อนุ 4 รับรองเป็นหลักฐานซึ่งข้อเท็จจริงอันเอกสารนั้นมุ่งพิสูจน์ความจริงอันเป็นความเท็จ ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน 7 ปี และปรับไม่เกิน 140,000 บาท ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1304 สาธารณสมบัติของแผ่นดินนั้นรวมทรัพย์สินทุกชนิดของแผ่นดิน ซึ่งใช้เพื่อสาธารณประโยชน์หรือสงวนไว้เพื่อประโยชน์ร่วมกันเช่น อนุ 1 ที่ดินรกร้างว่างเปล่า และที่ดินซึ่งมีผู้เวนคืนหรือทอดทิ้งหรือกลับมาเป็นของแผ่นดินโดยประการอื่นตามกฎหมายที่ดิน มาตรา 1304 อนุ 2 ทรัพย์สินสำหรับพลเมืองใช้ร่วมกันเป็นต้นว่าที่ชายตลิ่งทางน้ำทางหลวงทะเลสาบ มาตรา 1304 อนุ 3 ทรัพย์สินใช้เพื่อประโยชน์ของแผ่นดินโดยเฉพาะเป็นต้นว่า ป้อมและโรงทหาร สำนักราชการบ้านเมืองเรือรบ อาวุธยุทธภัณฑ์